อะนอนจ้าลูก อะนอนสาลา นอนจ้านอนได้แล้วลูก อะนอนได้แล้ว ไข่ตุ๋นนอนได้แล้วลูกอ่ะ เดี๋ยวอ่ะเร็วนอนลูกเลยนอนนอนเลยนอนนอนอ่ะง่วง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  อะง่วง อะโยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ไอหมาหางงอกอดคอโยกเยก อะโยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ไอหมาหางงอกอดคอโยกเยก ง่วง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  อย่าฝืนที่ลูก จะฝืนทำไมแล้ว โอ้ย จะหลับเลย <laughs> ง่วงง่วง เดี๋ยวก็หลับเลยลูกหลับเลย จะได้ไม่ต้องกวนแม่ ง่วงง่วงจังแหละ ง่วงง่วงง่วง ง่วงแล้ว ฮึบหลับไปเนาะอ่ะหลับ <laughs> ถอนหายใจ หลับแล้ว โยกโยกโยกง่วงง่วงง่วง หลับแล้ว สะกดจิตสะกดจิตหลับ หลับ อึ๊บ